สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ มาพบกับฟ้าอีกแล้ววันนี้มาทำคลิปความรักให้กับชาวราศีธนูนะคะ ราศีธนูดูได้ทั้งแบบไทยแบบตะวันตกเลยนะ เอาที่คุณยึดเป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะนะ ขอ energy ความรักให้กับชาวราศีธนูประจำเดือนตุลาคมหน่อยค่ะ ราศีธนูนะคะ เดือนตุลาคมนะคะ Consider your position เขาบอกว่า เอ้ย คุณพร้อมแล้วหรือยังนะคะ ที่จะกอดคอใครสักคนเนี่ย ฟันฝ่าไปข้างหน้า มีใครสักคนหนึ่งอยากร่วมอนาคตกับคุณนะคะ อยากวาดฝันวาดอนาคตร่วมกับคุณ แต่เขาบอกว่าคุณพร้อมหรือยังนะคะ Listen with your heart ค่ะ ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ อนาคตข้างหน้านี่มันคือความสดใสมากๆเลยนะ คุณเห็นบ้านหลังใหญ่นี่ไหม คุณเห็นแบบความสว่างไสวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเนี่ย มันมีหมาป่า มีอุปสรรคขวางกั้นอยู่นะคะ ฟ้าก็เลยมองว่าคุณพร้อมหรือยังที่จะมีความรักอะ พร้อมหรือยังที่จะกอดคอใครสักคนหนึ่งไปข้างหน้านั่นน่ะนะคะ มาดูกันต่อค่ะ โซเมท เนื้อคู่ โซเมทค่ะ เพราะว่าเราคู่กัน เพราะฉันและเธอเกิดมาคู่กันนะคะ เนื้อคู่ของคุณอยู่กับคุณในจิตวิญญาณแล้ว เชื่อสิ่งนี้แล้วพวกเขาจะประจักษ์ทางร่างกาย เจอกันหรือยังเนาะเนี่ย มันมีความรู้สึกว่ายังเหมือนต้องเตรียมความพร้อมเฉยๆนะ หรือว่าเจอกันแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เจอกัน คือรู้จักกันแล้วแต่ยังไม่ได้เจอหน้ากันหรอ เดี๋ยวต้องขอดูก่อนนะคะ ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรคะ ชาวราศีธนู ความรักประจำเดือนตุลา Religious Factor เนี่ย ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนไหม อยู่ห่างไกลกันหรือเปล่า ต่างอายุ ต่างการเลี้ยงดู ต่างวัฒนธรรม แตกต่างกันนะคะ แตกต่างกันมากๆ Express your love การแสดงออกทางความรัก Trust เชื่อและศรัทธาในความรัก Soulmate ยืนยันการันตี คุณจะได้เจอ soulmate ของคุณนะคะ หรือถ้าเจอกันแล้วคนคนนี้เป็น soulmate ของคุณนะคะ trust เนี่ยคุณอาจจะไม่มีความเชื่อเรื่องนี้แล้วก็ได้ เขาถึงออกมาให้ โอ้ มันจะไม่ชัดเจนในตอนแรก มันจะมีการปิดบังกันในตอนแรก มันจะมีการจับได้ว่าทำอะไรลับหลัง แทงข้างหลัง หรือพูดอะไรไม่ชัดเจน พูดไม่หมด พูดไม่เคลียร์ หรืออะไรก็ตามนะคะ มันเป็นทริคลองใจหรืออะไรก็ตาม แต่เขาบอกว่า trust เชื่อและศรัทธา เชื่อได้ จงเชื่อใจกันและกันนะคะ เขาให้เชื่อใจกันและกัน แต่มันมีการจับผิดกัน มันมีความไม่เชื่อใจกันอยู่ตรงนี้ รู้แล้วนะคะ ฟ้ามองว่าน่าจะเจอกันแล้ว แล้วก็มีประเด็นกันแน่นอนเลยนะคะ หรือถ้ายังไม่เจอคุณจะเจอแบบนี้นะ เขาจะไม่ชัดเจนนะคะ ในตอนแรกอะเหมือนแบบ ไม่รู้อะ ทำให้ ต้องมาดูไพ่ขยาย ไพ่ทาโร่ขยายค่ะ แต่ trust เนี่ยเขาบอกว่า คุณและเขาเชื่อใจกันได้นะ เป็นเนื้อคู่กันนะคะ ฟ้าขอพลังงานของชาวราศีธนูหน่อยค่ะ ขอพลังงานของชาวราศีธนูในตอนนี้หน่อยค่ะ ชาวราศีธนูตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กถือเหรียญ คุณรู้จักเขาแล้วแน่นอนนะคะ สี่ไม้เท้า มีแพลนนะคะ คือศึกษาดูใจกัน ยังไม่เท่าไหร่เนี่ย มีแผนที่จะแต่งงานกันแล้วด้วย มีแผนสร้างอนาคตร่วมกัน กลัวค่ะ ไม่ได้กลัวอะไร กลัวเนี่ย มันเป็นคนเจ้าชู้ตอแหลหรือเปล่านะคะ King of Wands พูดไปเรื่อยหรือเปล่า ฮะ เข้ามาแบบโกหกหรือเปล่าเนี่ย คิดมากคิดเยอะอยู่ตรงนั้นนะคะ โอเค ฟ้ามองว่า คุณน่าจะเจอกันแล้ว แล้วทีเนี้ย มันมีประเด็น ฟ้ามองว่าน่าจะเจอกัน ยังไม่ได้เจอหน้ากัน แน่นอนนะ เพราะไพ่ออกมาอย่างนั้นนะคะ คุณยังไม่ได้เจอเขาหรอก คุณเพิ่งศึกษาดูใจเขา แล้วมันมีความรู้สึกว่า อีตาคนเนี้ยนะ เขาอาจจะพูดอะไรที่แบบให้ความหวังอะนะคะ สี่ไม้เท้าอะ อาจจะพูดอะไรที่มันให้ความหวังวาดฝัน หรือให้ความหวัง มากๆ มีความมั่นคงในนั้น มีการจับมือกันแล้วเป็นมั่นเป็นเหมาะพูดแบบ โอ้มองถึงอนาคตเลย แต่มันมีความ แปดดาบอยู่ตรงนั้น มีความไม่เชื่อใจ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ เหมือนเขาปิดบังอยู่ เหมือนเขาพูดไม่หมด เหมือนมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คือ สัมผัสได้ มันมี soulmate อะมันเป็นคู่กันอะนะคะ มันรู้ได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะ อะไรยังไงมีเรื่องปิดบังอะไรหรือเปล่านะเขาคุยกับคนอื่นไปทั่วหรือเปล่านะมันมีความอึดอัด มีความไม่เชื่อใจอยู่ตรงนั้น นะ หรือบางคนเนี่ยบล็อกกันไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ อาจจะจับได้หรือเปล่าว่าไปแบบ ไปคุยกับคนอื่นน่ะนะคะ King of Wands เป็นคน friendly อะค่ะ คุยกับคนไปทั่วนะคะ แต่เขาต้องมาดูกันก่อนนะ แต่ soulmate ขึ้นมาทั้งสองใบเนี่ย ฟ้ามองว่าเขาซีเรียสกับคุณนะ แต่ว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นนะคะ friendly คุยกับคนไปทั่วเลยนะคะ นี่แหละ นี่แหละ ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะคะ ปัญหาน่าจะอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่ตัวเขาแน่นอนนะ ต้องมาดูกันก่อนนะคะ มันต้องเคลียร์ ขอความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาหน่อยค่ะ เนี่ย อยู่ในช่วงตัดสินใจชั่งน้ำหนัก ต้องการความยุติธรรม ต้องการความถูกต้อง ความชัดเจนนะคะ Chariot ต่างกันจริงๆนะคะ เพราะพวกคุณนี่ต่างกันจริงๆ มาดูกัน Major Arcana ขึ้นมาเลยนะ Major Arcana อีกแล้วนะคะ ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเนี่ย Strength เหมือนคุณพยายามที่จะควบคุมเขามากกว่านะ 6ถ้วย คือถ้าคืนดีกันเนี่ยนะ มันต้องแบบว่า คุณต้องควบคุมเขาได้อะ อะไรอย่างนั้นนะ ถ้าเขาจะกลับมาคุณต้องควบคุมเขาได้นะคะ ต้องเป็น10ถ้วยอย่างนี้ ต้องเป็น commitment นะ ต้องแบบว่าเนี่ย ต้องเป็นอะไรที่ถูกต้องนะ ต้องชัดเจนนะ ถ้าจะกลับมานะคะ จะต้องแบบว่ายอมอะนะคะ คือมันโอเคนะ แต่มันรู้สึกว่าโดนควบคุมไปหรือเปล่านะคะ คุณต้องการควบคุมเขามากไปหรือเปล่า เราต้องมาดูกันก่อน เพราะว่าคุณมองว่าเขาเจ้าชู้นะคะ เขาพูดกับคนโน้นคนนี้ไปเรื่อยอะไรอย่างนั้นน่ะ ขอความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อย ราชินีถือไม้ 8ถ้วย 3ถ้วย ใครกันแน่นะ มันก็พอๆกันไหมเนี่ยฮะ <laughs> อะไร ราชาถือเหรียญ ฟ้ามองว่านะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนอย่างนั้นเหมือนกัน นี่ ราชินีถือไม้เท้า เป็นคนที่ friendly เข้ากับคนง่าย เป็นคนที่แบบชอบปาร์ตี้ มีเพื่อนหรือเปล่า เป็นคนที่โดดเด่นมากๆ perfect มากๆ มีเสน่ห์มากๆนะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ นะคะ เขามองว่า มันก็โอเคนะ เขาก็อยากดูแล อยากเอาใจใส่ อยากมอบความรักให้ แต่เขาแบบว่าเป็นคนที่ดูใครแล้วดูนานๆ พิจารณานานๆนะคะ การที่แบบ ยิ่งตอนที่เขาหันหลังออกมาเนี่ย คุณยิ่งดูโดดเด่นมีเสน่ห์นะ แล้วคุณเป็นคนอาจจะชอบปาร์ตี้ด้วยหรือเปล่า นะคะ แล้วคุณมีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้าหาเยอะด้วย เนาะ มันอาจจะ ฟ้ามองว่ามันเป็นความคิดของแต่ละคน ที่ สวนทางกันมากๆ เขาก็มองว่าคุณเจ้าชู้นะคะ ชอบ คุยกับคนอื่นไปทั่วหรือเปล่านะคะ อะไรอย่างนั้นน่ะ เขาไม่กล้าแสดงออกอะไรที่มันมากมายนะคะ นะ ได้แต่เก็บความรู้สึก ได้แต่นิ่ง ได้แต่ไม่พูดนะคะ เหมือนรู้อะไรแล้วแต่ไม่พูด ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่ามีใครสักคนหนึ่ง ที่แบบว่า ต่างคนต่างคิดนะ ต่างคนต่างคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งแบบ คุณไม่สนใจเขาแล้ว เขามองว่านะ คุณไม่ง้อเขา คุณไม่แคร์เขานะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้ว คุณเก่งอยู่แล้ว คุณมีความสามารถ คุณโอเค no สน no care เขา คุณมีคนเข้าหาเยอะ ตั้งแต่เขาเดินออกมาคุณก็ไม่แคร์เขาอะนะคะ ไม่ได้มาง้อ ไม่ได้สนใจเลย ไม่คิดที่จะมาง้อด้วยซ้ำ ไม่ได้อธิบายหรือว่าอะไรเลย กลับเป็นคนที่แบบ ฉันก็อยู่ของฉันได้ เชิดๆ อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ มันนี่แหละเป็นเหตุผลนะคะ ที่ คู่ของคุณเนี่ยมันเป็นปัญหา แล้วเขาก็ไม่พูดด้วยนะ ไม่พูด ไม่แสดงออกนะคะ ตัวคุณก็เหมือนรอความยุติธรรมอยากให้เขากลับมานะ อะไรอย่างนั้นน่ะ มันก็เลยไม่ได้เคลียร์กันนะคะ ความรู้สึกที่สวนทางกันต่างฝ่ายต่างคิดว่าอีกคนก็มีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะ ทางนู้นก็คิด แต่ก่อนหน้านี้มันมีความแบบ มีความมั่นอกมั่นใจกันอยู่ตรงนั้นนะคะ มีการจับมือกันแล้วว่า เอ้ย อยากที่จะแบบ ไปต่อกันนะ มีความรู้สึกวาดฝันอนาคตร่วมกันนะคะ ต้องมาดูกัน ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไร ธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ แต่การที่ฟ้ามองว่า คุณก็เหมือนเชิด เชิดใส่เขา ดูโพสต์ภาพสวยๆเนี่ยนะ แต่ว่าฟ้ามองว่าคุณต้องการให้เขาไปง้อ แต่เขาไม่เก็ตหรอ เขาไม่เข้าใจเหรอคะ <laughs> เขาไม่เก็ตเหรอคะ ทำไมเขานั่งนิ่งจัง มาดูกันนะคะ เขาจะ take action อะไรไหมนะ เดือนตุลาคมนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่ะ เดือนตุลาคมความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ คนวันศุกร์ราศีตุลนะคะ วันจันทร์ราศีกรกฎ วันอาทิตย์ราศีสิงห์ น้ำมีนกรกฎพิจิกไฟเมษสิงห์ธนูดินพฤษภกันมังกรนะคะ ดูค่ะ เดือนตุลาคมนี้นะคะ เนี่ย เป็นไงล่ะ มีใครอ่ะ มีใครอ่ะ ถือหัวใจมาให้คุณหมดทั้งหัวใจเลยนะคะ จะมีใครเข้ามาจีบหรือเปล่า เก้าดาบ ฟ้ามองว่าเขารักคุณหมดทั้งหัวใจแล้วนะคะ แล้วเขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ในตอนนี้ เหมือนคนกำลังแบบรอคอยที่จะมาหามาเจอ ยังมีความหวัง คุณอาจจะคบเนี่ย มันไกลจริงๆนะคะ Religious Factor แล้วมันมี Chariot ขึ้นมา มีความแตกต่างกันมากๆ มีการเดินทาง มีความห่างกัน การห่างกันนี่แหละที่ทำให้เขาต้องคิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วตัวคุณก็มีเสน่ห์มากๆด้วยนะ ตัวคุณก็คิดว่าเขาเป็นคน friendly คุยกับคนนู้นคนนี้ไป นี่แหละคือปัญหาที่เป็นรัก นะคะ long term เป็น ไม่ใช่ long term เป็นรักที่แบบห่างกันออกไปเนี่ย มันเป็นปัญหามากๆนะ เห็นไหม The Hangman ขึ้นมาอีกแล้วนะ มีความต้องอดทนมากๆอ่ะ โอ้ Empress Empress นะคะ ราชาถือถ้วย เป็นห่วงมากๆเลย10ถ้วย เอ้ย10เหรียญ ราชาถือไม้เท้า เดี๋ยวนะ มีใครสักคนหนึ่ง Listen with your heart คุณพร้อมหรือยังที่จะ ไปต่อกับใครสักคนหนึ่ง สร้างครอบครัวกับใครสักคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นฟ้ามองว่า เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่เขาอยากสร้างครอบครัวด้วยนะ แต่มันติดปัญหา ติดที่หน้าที่การงานของเขา ครอบครัวของเขา งานของเขา นะคะ ฟ้ามองว่ามันติดอยู่ตรงเนี้ย มันยังไม่เคลียร์ ความรับผิดชอบ ที่ยังไม่ได้เคลียร์ การงานก็ได้นะคะ หรือครอบครัวพ่อแม่พี่น้องก็ได้นะคะ แล้ว The Empress ขึ้นมาเนี่ย เขามีภรรยาหรือเปล่า เขายังติดบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่า ถามว่าเขารักคุณไหมรัก แต่มันเครียดนะคะ เขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายไหม มีภรรยาอยู่แล้วหรือเปล่า มีเรื่องที่เขาต้องรับผิดชอบ เรื่องที่เขายังติดอยู่ ยังไม่ได้แก้ไขเคลียร์หรือเปล่า มันมีความรักความห่วงใยอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าก็ทิ้งตรงนี้ไม่ได้ มันห่วงหน้าพะวงหลังห่วง ห่วง คนนี้ก็ห่วง คนนี้ก็ห่วง คนนั้นก็รัก คนนี้ก็ห่วง คนนั้นก็รัก คุณก็รัก ทางนี้ก็ห่วง อะไรอย่างนั้นน่ะ มันมีเรื่องที่เขาต้องรับผิดชอบ นะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่ก็ได้นะ ครอบครัวนะคะ ผู้หญิงนะคะ Empress ไม่ใช่เมียก็ได้ อาจจะเป็นแม่ที่อายุมากกว่าก็ได้นะคะ คนที่มีอิทธิพลต่อเขา แต่มันมีเรื่องที่ปิดบังไว้เนี่ยสิ มันไม่ได้พูดนะคะ มันไม่พูด มันยังไม่เคลียร์ ยังไม่ได้พูดนะ ฟ้าขอเปิดให้กับชาวนี่อีก ชาวไอ้นี่คืออะไร ชาวราศีธนูอีกนะคะ ว่า เอายังไง ขอไพ่สรุปให้หน่อยค่ะ แล้วเขาจะ take action อะไรไหม ถามว่าอยากมาหาอยากมาเจอนะคะ อยากมาหาอยากมาเจอมากๆ แต่ว่าเครียดที่ต้องรอก่อนนะ มันติดอยู่กับผู้หญิงนะคะ ติดอยู่กับแม่ของเขาหรือเปล่า เนี่ย เก้าดาบ ติดกับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ รักและเป็นห่วงคุณนะคะ มาดู มีความเสียใจอยู่ตรงนี้ ราชาถือเหรียญ คือมีความไพ่คู่ขึ้นมามากๆนะคะ โซเมตเป็นคู่กันแหละ Justice อะนะ Justice คือสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ The Sun โอเค ฟ้ามองว่าสิ่งที่เขาติดน่ะ น่าจะเป็นการที่แบบ เนาะ นะคะ เป็นเรื่องที่เขาต้องเคลียร์ ต้องจัดการนะคะ คือฟ้ามองว่ามันจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นเนาะ มันยังไม่ปล่อยกันและกัน ยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ Justice เนี่ยมันต้อง การตัดสินใจที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจอยู่แล้ว แต่ว่า มันคือยังไงอะ ทำไมเขาก็ไม่ปล่อยคุณ แต่เขาต้องจัดการ ต้องเคลียร์ตรงนั้นให้มันชัดเจนก่อน หรือ Justice อาจจะเป็นเกี่ยวกับเอกสารสัญญานะคะ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่ เนาะ นะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ ต้องจบก่อน ต้องเคลียร์ก่อน มันยังติดอยู่อะทุกคน มันขึ้น Deception ขึ้นมา เขาต้องเคลียร์ก่อน เขายังไม่สะอาด นะคะ ดูดิคุณน่ะ เป็นคนที่เขาอยากได้นะ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข เป็นคนที่ perfect เป็นคนที่สวยและมีเสน่ห์ที่สุดนะคะ หล่อสวยมีเสน่ห์ที่สุด แต่เขาได้แต่นั่งมอง ได้แต่นั่งมองอ่ะ ไม่ take action อะไร เพราะฉะนั้นฟ้ามองว่านะ เขาต้องติดอะไรอยู่ ติด commitment หรือเปล่า นะคะ ติด commitment อยู่หรือเปล่า ติดภาระหน้าที่ ถ้าไม่ติด commitment ก็ติดคุณแม่นะคะ คุณแม่น่าจะแบบว่าควบคุมความสัมพันธ์อยู่เนาะ ยังแบบว่า แต่มันขึ้นบอกว่าเชื่อได้นะ trust เชื่อและศรัทธาในความรัก เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีการเคลียร์กันเพื่อกลับมา ปัญหาเก่าๆของเขา เขาต้องเคลียร์ก่อน หรือไม่ปัญหาของเขาในก่อนหน้านี้ที่จะมาเจอคุณ มันมีปัญหาอยู่ก่อนแล้ว แต่มันยังไม่ได้เคลียร์ มันมีปัญหาอยู่ก่อนแล้วนะคะ The Sun เกิดมายังไงก็เนาะ ได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ เขารักคุณที่สุดนั่นแหละเนาะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้นแหละนะ คนวันอาทิตย์ธาตุไฟก็มานะคะ มาดูการงานการเงินของคุณหน่อยค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ การงานการเงินเสริมนิดหน่อยค่ะ ช่วงเดือน ตุลาคมนี้นะคะ การงานการเงินมีอะไรที่ไพ่อยากที่จะบอกไหมนะคะ เกี่ยวกับการงานการเงินของคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ราศีธนู คุณเก่งอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะนะคะ เฉิดฉายเฉิดฉาย แต่ว่าก็ต้องระวังนะคะ คนที่แบบ เก่งเกินไปอะนะคะ แบบเก่งเกินไป อาจจะมีคนที่แบบ <laughs> คือยังไงอะ เหมือนเราเก่งเกินไปอะนะคะ โดดเด่นเกินไป โอ้โห The Star ขึ้นมาอีก มีคนอิจฉา หรือไม่อยากที่จะ แบบ ไม่อยากสนใจเรา คือยังไงวะ จะบอกว่ายังไงอะ จะบอกว่าเขาอิจฉาก็ไม่ได้ หรือว่าแบบ ยังไงอะ ดูดิ คุณเก่งมากๆอะนะคะ The Star ความสุขสมหวังมีชื่อเสียงช่วงนี้นะคะ ทำอะไรมี passion มีแรงผลักดันนะคะ โอ้ เหรียญก็มาเต็ม10จะดีไปไหนนะคะ จะดีไปไหน ความรักของคุณ The Sun ก็เกิดขึ้นนะ มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปล่อยกันเนาะนะคะ ไพ่ที่ฟ้าสรุปให้ จริงๆอะ ที่เขาบอกว่าคุณพร้อมหรือยังที่จะกอดคอคนคนนี้ไปฟ้าบอกแล้วว่ามันจะมีอุปสรรค ขวางกั้นคุณและเขาอย่างแน่นอน ถ้าคุณไม่ปล่อยมือกันนะ คุณและเขานะคะ อนาคตข้างหน้าสุขใสอย่างแน่นอนนะคะ มันมีเรื่องที่มันเป็นปัญหาของเขาอยู่แล้ว เป็นปัญหาที่ติดมากับเขาก่อนที่จะมาเจอคุณอยู่แล้วอะ มีปัญหาให้คิดหนักคิดมากคิดเยอะ แต่ว่ามันจะผ่านไปได้นะคะ ส่วนการงานของคุณดีค่ะ แต่ว่า มันอาจจะมีใครสักคนไม่พอใจแล้วก็แบบ ยังไงอะ มันเป็นการแย่งชิง เป็นการที่แบบขัดแย้งอะ มีความ คุณอาจจะเหนือกว่านะคะ แล้วอาจจะมีใคร ช่วงนี้ดีอะ ก็ช่างเหอะเนาะ มันเป็นปัญหาเล็กๆนะคะ The Star ยังไงก็ความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ไขได้นะคะนะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี มีชื่อเสียง ประสบความสำเร็จนะคะนะ การงานนะคะ ลุยค่ะ ลุยเลยค่ะนะ ลุยไปเลยนะคะ การเงินจะตามมาเองนะคะ คุณลุยงานของคุณให้เต็มที่เลยเนาะนะคะ เป็นความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเองนะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจตรงนั้นเนาะ คุณเป็นคนที่เก่งแล้วมีความสามารถอยู่แล้วนะคะ อะไรที่มันเล็กน้อยให้มองข้ามไป ลุยอย่างเดียวเลยนะคะ นะ คุณเคลียร์ได้อยู่แล้วนะคะ ประมาณนั้นดีงาม ดีงามค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ ฟ้าก็ขอให้ทุกคนนะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ